เนาะ
ถือกันแล้วลอตเตอรี่เนาะได้แล้วสี่พัน
ถือจังไดเนาะคือถือเนาะเลขนี่เนาะ
แบ่งให้ยายนั่นใบหนึ่งว่าเห็นเล่าอยู่นั่นเอาคนละใบนะ
ได้ได้
ยายบ้านหน้าไส้ บ้านหน้าไส้
อืม
ให้มีดวงน้ำเนี่ยเอาเอาใบคนละใบเสร็จว่าเราก็สิได้กันแล้วเนาะเนาะ
ได้นะ
ก็นี่เนี่ยมันเลขออก หลังสี่สี่แปดซื้อสี่สี่เจ็ดออกสี่สี่แปดพลาดแต้มเดียว ตัวนี้ก็เขียนไว้นี่ สี่เจ็ดเจ็ดก็เขียนไว้นี่
ครับ
บัตรที่ไปซื้อมันบ่มีมันมันหมด ส่วนบ่สองตัวก็ออกสองสาม เลขออกงามบ่จะว่าแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า กับแก้ห้องบอกนี่เลย
อืม
บัตรขึ้นทุดบัตรมือจังสิเลขออกจังมือนี่มาบังมวย มาปล่อยเลขพร้อม แต่ว่าปิดอันกระดาษ โอ้ปกติแขนไว้เบิดบ่กล้าเข้าไปบ่บังมวยก็ได้
<laughs>
บ่ไปแล้วท่าน เบิ่งมวยแล้วมันขึ้นมาหาเราขึ้นมาก็บ่ทันมาบ้านเนาะ
มาเจอประตูรีโมทบ่กล้าเขาเลย
บ่เขา <laughs> เลยเลยมาพี่บัดเลยมาหาพ่อเฮฮา
มาเจอประตูรีโมทบ่กล้าเขาเลยติ
มาหายายนวล มาหายายนวล เอาปล่อยปล่อยเพิ่น เออปล่อยหันรถ
เดี๋ยวกันเด้อกำลังสิขึ้นไลฟ์สด เอฟ ซี
เอา เด้อมาแล้ว เลยมาแล้วเด็ก
โอ้ย เอฟ ซี มาไป มาแล้วสิบสามคน
นั่น
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
เอฟ ซีทางช่องนะคะรับมานี่
วิ่งเจ็ดลองสี่กับสองหลังวันเนี่ย
Channel ทุกทุกท่านนะคะ
เออนั่น
เมื่อนี้อีพอปีซ่า
สุดยอดมาก
มาปล่อย
อืม
แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดที่ผ่านมาเจ็ดเก้าเพิ่นให้ล่างออกบนนะคะ เนาะพอเนาะให้ล่างออกบน
ครับ ให้บวกอยู่ให้สองตัวหนัก
อ่า อีพอบ่ต้องแยกแกงสั้นดอก
บ่แยกแล้วบัดแยกเศร้าแยกแล้วบัดบวกเลยบัด
อ่า
เออ
เฮาก็บ่ได้ไปตรงโตปานนั่นดิบ่ได้เก่งปานนั่นดิ
แม่นอยู่แม่นอยู่ เออแม่นอยู่
จ้า
มันซ้ำมาบวกคักแล้วบ่ได้กลับพร้อม เจ็ดเก้าเด้อ
แม่นอยู่เสียอย่างเดียวแต่ว่าล่างนี่เนี่ย
แม่นอยู่
อ่า
ล่างก็ให้บวกคือบ่เป็นสองอย่างอยู่ เจ้าอย่าเสียข่อยเด้อเขาว่าลูกเทวดา ขอลูกเทวดาคันพ่อให้ก็ได้ข่อยว่าบวกโลดถึงบวกอยู่บวกบนบวกล่างเลขสามหางหนึ่ง
เฮาก็บ่ต้องแยกเฮาก็เขียนร่วมเลย
บ่แยกบ่แยกเออบ่แยกบ่แยก อืม
อ่ะพร้อมแล้ว
จ้า
สี่เจ็ด ได้หาเจ็ดมีคือเขา
เอาพ่อปีซ่าค่ะ
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อปรีชา
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ไปจังใดมาจังใดมื้อนี่คือได้ มาฮอดพี่
มื้อนี้ก็ว่าที่มาหา ล่อละ <laughs> มาให้เลขคักๆแล้วมื้อนี้
งวดถ้ามันเป็นจังไดพ่อ
นะ
เป็นจังได
เอ้
ตรง
ก็คันเมียว่าว่าให้ก็สิได้หลายโพดเงินน่ะ
อืม
ว่าเขามันตึก ได้สามตัวเจ็ดเก้าน่ะ
โอ้ถูก
ได้เท่านั้น
ถูกสามพัน
ไปซื้อเขาบอกเขาว่าได้ได้ลอตเตอรี่ได้เจ็ดพันวันนี่
โอ
อืม้ ได้เลขนาบ่พ่อ
ได้เลขนาหกเก้าเก้า
เอ๊ะเราก็สำคัญได้พอปีซ่านี่ถือเลขอยู่เรื่อยๆเลย
มาเดี๋ยว มาตัดผมเสียเลขอยู่ร้าน
บ่
สร้างตัดผมสร้างลิ้นน่ะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวว่าดีใจนะเดี๋ยวจะไปฟาดเพิ่นเบิ่งเมียนี่เนาะ
<laughs>
เดี๋ยวฟาดดีๆล่ะ
ได้ฟ้อนดีๆแม่นบ่
แม่นอยู่
ฟ้อนยาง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 เลยติ
แม่นอยู่เออที่บ้านสร้างลิ้นนั่นแหล้วตัดผมอยู่หั่นเนาะ ตัดผมแล้วมารุ่นเลขที่เด้อรุ่นที่ดีก็ได้แล้วว่าคุยกันกับเรา ตัดผม
เอามื้อนี้สิมาเด่นต่องวดบ่พ่อ
นั่นต้องว่า
เด่นต่องวดพ่อปรีชา ว่าเราบ่แม่นเราเราก็ถือของเราอยู่ดิพี่น้อง
มานี่ตัวนี้เด้อ
อืม
ตัวนี้มันเคยออกปีกายเนาะ
ครับ
เลขตัวเดียวกันนี่ แต่ว่า มันที่เอาไว้บนมันมีสองตัวเด้อ ไว้บนนี่เนี่ยมันเลยเป็นสี่มันเนาะเอาบ่หลายดอกสี่ทางหนึ่งแต่ว่าสิเน้นให้ตัวเดียวก็เก่าล่ะ ตัวแรก เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เออ
งวดนี้บ่
แมน
เขียนที่บ่นี่
เขียนเออ
เขียนเลยแม่นบ่
เขียนเลิศ วิ่งเจ็ดล่องสี่กับสอง
วิ่ง
วิ่งเจ็ด
ล่องสี่กับสอง
วิ่งเจ็ด วิ่งเด่น
วิ่งเจ็ด
ลองสี่
เจ็ด
รองสี่
สี่
กับสองเท่านี้แต่ว่าก็สิเน้นให้คือเขาตัวเดียวเอาไว้ทำนั่นก่อนวัน
สอง จ้า
บ่ว่าวิ่งหลายตัวดอกเท่านั้นละจบเนี่ยบ่มีอีกแล้วให้ทีเดียวจดเลยงวดนี้ บ่มีเพิ่มบ่มีต่อ
เอาจับคู่บ่นี่
จับคู่กันเอาสามตัวก่อนเนาะ เจ็ด ห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เออ
จักคู่ก็พอ
ฮะ
จักหางเลขสามตัว
สามสี่หาง
สี่หาง
มาดิ
เจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ดเลย
ห้าเจ็ด
แปดศูนย์สาม
แปด ศูนย์ สาม
ห้าสี่เจ็ด
ห้า สี่ เจ็ด
ตัวนี้สงสัยสิเอาใส่ไปสิเก้าห้าสอง
เก้าห้าสอง
เออจบแล้วนี่เท่านี้ จบเท่าแล้ว
จบแม่นบ่
จบบ่มีเพิ่มอีกเลยแล้วก็บ่เปลี่ยนด้วยความบัดนี้
จ้า
เออ เอาล่างบัดนี้
ล่างเนี่ยคือว่าสิบ่แยกล่างบน
บ่แยกแต่ว่ามันเป็น มันเป็นระบบแต่ว่าให้บวกคือเก่า
โอ้มันเป็นระบบ
เออนั่นล่ะ
ล่างก้อนบ่ล่างก้อนบนบ่พ่อคือบ่เขียนบนก้อนล่าง
แปดห้าเออ บ่มันอยู่ในนี่เด้เอาเลขท้ายกันซะเลย
เอาล่างมันบ่
เออ
ล่างเนาะบัดนี้
ครับ
แปดห้า
แปดเก้า
แปดเก้า
สี่เก้า
สี่เก้า
ตัวนี้มันหา เอ้ยมันมันมันมีหาเจ็ดเยอะเนาะ ก็ตัวที่ท้ายก็หาเจ็ดที่เก้าอยู่ล่างกันเลย
ห้าเจ็ด
เออนั่นนี่หมดแล้วหมดเท่านี้ล่ะ
มีสี่หาง
แม่นจบจบแล้วเออ
จ้า จบแล้วบ่
จบแล้วมีเท่านี้
บนได้บ่นี่
บนก็มีห้าเจ็ดศูนย์สามห้าสองครับสี่เจ็ดเท่านี้
บน
ห้าเจ็ดมีแล้ว
มันมีแล้วห้าเจ็ด
บนนี่ยังก็ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ห้าสอง
ห้าสอง
โอ้สี่เก้าพอดีเอาสิสี่เก้ามีไป
ล่างหรือบน
มีแล้วสี่เก้าอยู่ล่างแล้ว
อยู่ล่างกันเนาะ
จ้า
ครับ
เหรอขอทวนใหม่ก็ได้อยู่ล่างเด้อแปดห้าแปดเก้าสี่เก้ากับห้าเจ็ดเนาะ
แม่นครับ
เออมันมีแล้วเนาะ
นี่แล้ว
เออ
พี่น้องสามารถเอาไปเรียนบวกล่างเลยเลยกันเขียนหลายตัวมันติคือหลายตัว
เออ แม่นเด้อ อยู่บนมันก็มีแล้วห้าเจ็ด
ครับ ครับ
เนาะบ่ใส่ก็ได้เอาเท่านั้นล่ะ
อยู่บนมีมีจักหางพอ
ครับ
มีห้าเจ็ดมีศูนย์สามมีห้าสองมี มีสี่เจ็ดเท่านี้
มีสี่เจ็ด
เท่านี้ล่ะ หมดแล้วที่เท่านี้ล่ะ
หมดแล้ว
อืมเอานักนักตัวนักบ้านี่
เออ ตัวเน้น
นี่นัก
ตัวเน้นคือห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดศูนย์สาม
ศูนย์สาม
เออ
สามตัวได้พอ
สามตัวเหรอ สามตัวก็ให้เจ็ดห้าเจ็ดแปดศูนย์สาม
อืม
แปดศูนย์สาม
กับไป กับตัวนี้มันตัวเดียวกันเนาะแต่ว่าก็แยก กับห้าสี่เจ็ดนี่แหละ
ห้าสี่เจ็ด
เออนี่แหละ
ครับ
อืม
นั่นนั่นก็เบาๆไป หมดแล้วหมดแล้วแล้วบ่มีเพิ่มอีกได้บัด
ฮะ บ้านี่
เออเด่นคัก บัดนี้เด่นตัวเดียวเด่นเจ็ด ชื่ออะไรก็ช่างขอให้มีเจ็ดถ้าบ่มีเจ็ดนี่เอิ้งเลย
อืม
โอ้เออเออเออ
ผิวขวยเพิ่นเนาะ
เออเออเออเอ้ยมันวะ
เออเจ็ดกับสี่มาแห้ง
ครับ
เด่นเจ็ดรองสี่
ชื่ออะไรก็ได้
ขอให้มีเจ็ด
ขอให้มีเจ็ด
เออตัวรองก็ขอให้มีสี่เพิ่นเนาะ
เจ็ดนี่ว่าจังไหนก็ล่ำสู่ไว้ก็ขาดติ
ลามโซ่ขาด
อืมขันบ่มีอีหยังก็เออเอิงเอยติ
เออ เอิ้งเลยแล้วคันบ่มีเจ็ด บ่ได้ถือกัน
อ่าตัวเลขบ้านี่ชัว เอฟซี
นะ
มาโดนละ
เออโซ่โซ่ตัวเลขบ่
ค่ะ โซ่ตัวเลขเอ้า
นี่
อืม
เบิ่งดู
เอา
ถือบ่พ่อ
ถือบ่
ว่าถือว่า
เป็นไหน
เนี่ยขีดเส้นใต้ถือแล้วโอ้ยคักโคตรสุดยอดสุดยอดเนี่ยเนี่ยคักแล้ว สี่เก้า มันเคยออกสี่เก้าก็ได้ ออกแปดหามหกห้าแปดมันเคยออก นั่นตัวห้าแปด อืม
อยู่ใส่ห้าแปดบ่พ่อบ่ได้บอกดิ
ฮะ
บ่ได้ว่าห้าแปดจักเที่ย
บ่มีบ่
บ่
อยู่ล่างนี่
พ่อบ่อ่าน
นี่
อันเด้แปดห้านั่นน่ะ
ใส่
อันเด้อยู่ล่างน่ะ
โอ้นั่นดีแปดห้า
นั่นนั่นนี่โอ้ก็ดีเด้อโอ้
โอ้ยโอ้ยอ้าวโชว์บ้านี่
โอ้
ยโซ่
โอ
มีครบเบิดล่ะ
ย
้ยตาลาย
เอามาดิ นี่แหละครับนี่มิดเบิดแล้วบัดสุดยอดสุดยอดบักคักเลยครับบัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พันเปอร์เซ็นต์นะครับอืม
ตัวไหนพันเปอร์เซ็นต์
เออ ชื่ออะไรเขาช่างขอให้ติดเจ็ด เจ็ดมาพันเปอร์เซ็นต์ไม่ได้โม้
นี่
เอาสไตล์เก้ารถมาหรอ
ฉายาไม่ได้โม้นี่
อืมเออมันบ่คักบ่สไตล์เขา หันออกตรงๆเนี่ยคนง่ายหลังเทียคน
พอพอ ล่มพัดล่มพัดกระดาษ
บีบไว้ในมุมนี่เอามือแตะเออ
มันเออนั่น
จ้า
นั่นแหละ
นั่น
เอานิ่ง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 ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งคักๆให้เพิ่นได้แคป
เออ
อืม
ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีเจ็ดว่าสันไม่ได้โม้เด้อจ้า
ครับ ว่าไม่โม่ครับ
ฉายาอีพอเราไม่ได้โม้ ออกของเราอีเลียพี่น้องเจ็ดเก้างวดที่ผ่านมาเนาะพอ
เอา บ้านเนี่ย เด่นบนบัด แปดเก้าเด่นบนมีไฟแปดเก้าอีก
มีครับ
มีจ้า
นั่นน่ะ
บนล่างเลยเด้อ
เด่นบนแปดเก้า งวดนี่
ครับ
ตัวร่องก็ สี่เก้า
ครับ
เก้าสี่สี่เก้าแปดเก้าเก้าสี่
สรุปแล้วบวกบนบวกล่างรถนี่
แม่น
แปดเก้า
บวกเบิดให้บวกเบิดเด้อ
ครับ
มักเบิดตัวอยู่นี่เรียก
เราแยกซื่อๆบอกว่าบ่ต้องแยกแล้วพอแล้วเลยว่า
บ่แยกบ่แยก
ตามระเบียบตามสเต็ป
ต้องเขียนไว้รถให้บวกบนบวกล่างบอกคือเก่าแล้ววันน่ะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าก็บอกคือเก่าพ่อก็น่าสิร่วมโลดบ่ต้องแยก
มันถือว่า ร่วมร่วมร่วมเอ้ยร่วมรถ
อ่าร่วมร่วมละพี่น้องร่วมรถ
เออร่วมเลยร่วมเลย
อยู่ในหันละบนบวกล่างไปเลย
รับรองว่าพลาด พ่อใหญ่ปรีชา ไม่มีพลาดมันงวดนี้ก็ได้
ครับไม่มีพลาด
งวดนี้มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์กว่า
พันเปอร์เซ็นต์ครับพันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์พุ่นตัวนี้
อันเฮ็ดเลขแล้วฝันดีดี
อืม
ครับ
ฝันว่า อันไทบ้านว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ถือหมดเนาะลอตเตอรี่เจ้าทั้งบนทั้งล่างมัน
ค่ะ
เอา เอาให้งัวให้ควายตัวหนึงบักใหญ่ได้ขาฟันกันเด้อ
อืม
พาหมดขึ้นเนาะ
ในฝัน
ในฝันข้าเจ้าย่างกินหมดขึ้น
ค่ะ
เอาพ่อใหญ่ว่าหิวบ่ เราอิ่มเรียกเราหิวดอกซั่น
อืม
บัดเขาได้ปาดชิ้นสันบักต้อนบักใหญ่ย่างย่างพ่อใหญ่ซั่น โอ้ยเขาแล้วเรียกว่า
โตได้มาแห้งสุดๆคักสุดๆเด่นสุดๆยอด
สุดยอดบักคัก เด่นสุดๆซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดงวด
คืออะไรก็ขอให้มีเกียรติ
เออ พันเปอร์เซ็นต์เลย
เจ็ดห้าเจ็ดนี่บ่
เดี๋ยวปล่อยคลิป
เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่ล่ะ
กับห้าสี่เจ็ดนี่บ่
แม่นสี่เก้ามันนี่ล่ะมันมีเก้ามันมีสี่เนาะเออวิ่งเจ็ดลองสี่นะ
ค่ะ ค่ะ
มีเท่านี้หมดแล้วหมดแล้วไม่มีเพิ่มอีกเลยว่ะเดี๋ยวตัวอื่นเพิ่มเพิ่มไม่มีแล้ว
โอ้ อันนี้คือปล่อยต่องวด
ต้องวด
โค้งสุดท้ายก็สิอันเก่านี่ล่ะแม่นบ่
อันเก่า คือบางหันน่ะ
<coughs>
คือนี่คือบางหันน่ะ
ค่ะ
ฝันว่าลุงตายโลว่าตาย อายุเล่าก็ได้ ก็ที่ว่าหกเก้ามาทีหลังอายุเล่าหกสิบเก้าว่าถึงเจ็ดสิบเป็นไดนะ
ค่ะ
เออ นั่นล่ะ
จ้า
เป็นสั่น ก็เลยให้ แปดเก้าเจ็ดเก้านั่นล่ะ มันก็ออกตรงๆเลยจักสิว่าเลยเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าพ่อใหญ่ปรีชาว่าหนักมาทางล่างมันว่าซั่น
โอ้
บัดนี้บ่ให้หนักหรอกเอาพอกันโลดบัด
ทอกันเนาะ
แม่นอืม แล้วลองบ่ภาพแล้วลองว่า
คือมามาดไม่แต่ใส่แว่นตารูปหัวใจพุ่นตัวนี่
เออ้
โอ ย
เจ้าตาแล้ว
ถือลอตเตอรี่
เออ
<coughs>
ถือ หกเก้าเก้าเนี่ยปันให้ยายมันน่าใส่ใบหนึ่งไงวะ
อืม
หันคอยหันคอยถือคอยดีคิดเห็นเจ้าเรื่องว่าเห็นเจ้าเทีย มันมาธนาคาร มาพอกันอยู่หันนะ
เอาอีพ่อเด็ดเด็ดตัวใดก็
เด็ดคักเด็ดแน่ เจ็ดมาพันเปอร์เซ็นต์นะครับเด้อเจ็ดซื้อหยังก็สร้างขอให้ติดเจ็ดไว้ว่าถึงวันนี้ ติดเจ็ดเจ็ดสี่ไว้ติดสองมันละว่า สองมันตัวร่องดอกนั่น
ค่ะ
สองตัวนี่เน้นให้คักเน้นให้แน่สองตัวนี่ เออ
จับคู่เด่นเน้นๆเด้ป่านนี้พ่อ
จับคู่กับ สามตัวก็ เจ็ดห้าเจ็ดนี่แหละครับ เออตัวร่องก็ ยังตัวร่องข่อย สี่ เออ ห้าสี่เจ็ดนี่แหละครับ
ค่ะ
เนี่ยสองตัวเนี่ยเน้นสองตัวนี่เน้นคากมูเด้อผมผมว่าเก็ตมาพันเปอร์เซ็นต์แล้ววันนั่นแหละเจ็ดห้าห้าเจ็ดเอาโลดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเนี่ยเนี่ยอ่าคันมันมีเก้ามันก็ออกสี่เก้านี่แหละสี่เก้าก็สี่นี่แหละ
ขันมาเก้ากับสี่สี่เก้า
ครับครับ
ขันมาเจ็ดกับสี่ห้าเจ็ด
ครับครับ
สี่เจ็ด
นั่น
ขันมาแปด
มันเคยออกมันเคยออกงวดนั่น
ค่ะ
งวดอ่าผมหาซื้อครับผมก็ซื้อเจ็ดห้าเจ็ดมันเลขล่างมันออก มันออกห้าแปดโอ้ออกห้าแปดนี่ละออกห้าแปดแปดห้านี่ละ
ค่ะ
เลขล่างมันมันมันเป็นสั่นหลังหลังปีใหม่ว่างสี่ละ หลังปีใหม่ว่างสี่ละเออ
<coughs>
นี่มีอย่างสี่ละเรียกวันเสาร์เด้อ
ค่ะ
อืมประจำวันเสาร์เรียก
เรียกออกวันเสาร์มันบ่พอ
งานครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์วันเสาร์
เราบ่มีปฏิทินเบิ่งดิเดี๋ยวนี้พอเลยบ่รู้ว่าวัน้
โอ ย
ใดจังใดจังใด
มาจักเบิดแล้วออกเมื่อ
สิได้ ฮะ ได้เบิ่งแต่ในโทรศัพท์สิได้หาซื้อปฏิทินอยู่ดอก
เออ
อืม
อาทิตย์นี้เนาะ วันที่กุมภา เออ
ถือ เลขหน้าสามตัวบัดนี้เลข เอกชนสามพัน
ครับ
ได้ได้เจ็ดพัน
เนี่ยเจ็ดพัน
แน่พันได้อยู่ตัวสั่น
<laughs> แถมแถม เหมือนวันเสาร์ได้หมู่บ้าน เมื่อก่อนนี่วันเสาร์ได้สามร้อยหมู่บ้านได้สี่ร้อย
แน่ แน่คือหมานแท้
เล่นมวยถึงสู้คู่กัน
บา ปาโท
เขามาคู่ลงน้ำเขาบ่ย่าน
อืม
บ่ย่านพ่อใหญ่พี่ชายเอาบ่ย่านลงมาเอานับเงินมาใส่กันเลยนั่น
จ้า
มวยออกมาก็เป็นแต่แพ้ก็บ่แพ้
อืมโอ้ดวงดีดวงขึ้นเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ชนะ แม่นแม่นแม่น อืม หาพระได้เติมมันรถพระได้ไปขายยาน้ำเนี่ย ฉีดยาน้ำเนี่ย ฉีดเนี่ยบุกบ้านมันก็ฉีดยาดิมาฉีดยาน้ำ
จ้า อืม
เพราะฉะนั้นแล้วว่าโอ้ยถึกหมื่นกว่าพ่อพ่อถึกหมื่นกว่า
อืม
พ่อ พ่อคู่ เอ่อ พ่อเฒ่าพยาบาลนั่นล่ะลูกเคยเป็นพยาบาลเฮียนเฮียนหน้าวัดพ่อ
จ้า
อ่าสู้ยังกัน พี่ใหญ่คู่วัดไหม เมียเพิ่นเป็นใหญ่คู่วัด
จ้า
บ้านน้องผืดอ่ะ ซุ่มนี่แหละบุตรนี่แหละ อาวุธนี่แหละ นี่เป็นพี่น้องกันหมด
เอาคุณผู้ชมมีผู้ใดโชคมีผู้ใดหมานบ่น้อจ้ะ
นั่นไหมเรียกไหม เนี่ย บ่มันคุยธรรมดาดิ
ฮะ
อันนี้ดิเขียนไว้แล้วมันไม่ได้กลับพร้อมนี่นั่นนั่น นั่นเด็กก็ซื้อบ่วันนี่เท่านั้นหนึ่ง
ใช่
มันซื้อถือกัน
งวดงวดนี้บ่พ่อ
บ่อ้วนว่าหันนะ
โอ้งวดงวดที่ผ่านมาบ่
เออนั่นเห็นว่าเจ็ดเก้า
แมนแมน
หกเก้าเด้อ
เจ็ดเก้าบ่ได้กลับเลย
ไม่ได้กลับเด้อ
คือซื้อได้ล่ะอีพ่อคือว่าเลขเขาอัน
ก็ยังว่าซื้อไว้ตะพูนบัตรไปซื้ออีกบ้านน้องปอก็บ่ขายให้
ฮะ อืม
มิดจัดเลยเครื่องคาก็บ่ขาย
มันเป็นเลขดังตัวนี้
เลขดัง
ซื้อแต่ต่องวดมันเลยได้
ได้เออ
บัดนี้งวดนี้ซื้อไป
บ่
งวดนี้ซื้อไป
บ่ทันซื้อ
บ่แม่นสิดังอีกซะบ่เนาะ
ดังคือเก่าเหมือน ดังมาแล้ว
ดังตัวใด
เจ็ดดีแล้วเจ็ดดีแล้ว
เตี้ย
แม่นดังมาแล้ว
ดังมาเจ็ด
ซื้ออะไรก็ช่างค่อยมีเจ็ดดีแล้ว
อืมเจ็ดหยังไรอีพ่อที่เขาดังอยู่เดียวนี่
ซื้อกันนี่แหละเจ็ดสี่เจ็ดห้านี่แหละ
บ่
เออ
โอ้
นั่นแหละ แต่บ่ไปเจ็ดสามเจ็ดนี่
เอางวดนี้เจ็ดมาแห้งเนาะพ่อเนาะ
มาแห้งเจ็ดนะ
ซื้อหยังก็ได้
แม่นบ่มี
คันซื้อติดเจ็ดได้เงินโลดแม่นบ่
เนี่ย เดี๋ยวเปิดเบิ่งไอ้ตัววันเสาร์อยู่หั่นมันมีหยังแน่น่ะ
เอา
เลขวันเสาร์เดี๋ยวสิเปิดเบิ่ง มันมีหยังแน่นะ
จ้า
มันจะจ้าตัว
เอาพอยห้ามาแม่
คนจังซี่ว่ามันแม่นดีบ่วันศุกร์ก็เปิดเบิ่งโลด
กำลังปล่อยคลิปอยู่
จ้า
อืมเออเพิ่นนี่ก็
ไอ้พ่อปีชาแล้วโซ่เลขถ่ายคลิปแล้วก็ลงรถ
เออ นั่นนะอืม
อืม
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ย
เอาเดี๋ยวคุณผู้ชมอย่าเฝ้านี้ไปไสเด้อค่ะ
เออเจ้าภาพนี่ไปไสเด้อ
เดี๋ยวถ้าเบิ้ง
ดูตัวเลขท้ายคลิป
อืมวันพุธ
ถ้าเบิ้งตัวเลขท้ายคลิป
นี่วัน
ที่พ่อปีศาจเรานำหาพ่อไอ้ห้าแม่รัดมานี่จนว่า
อืม
มาพ่ออีหลีเนาะพ่อเนาะ
มาพ่อไอ้นี่นั่น นี่เลขวันเสาร์ คันบ่มีนี่บ่ต้องซื้อหรอก
หืม
วันเสาร์นี่แน่นอนครับ
ใส่
เขาแท้เนี่ย
ขันบ่มีในนี่บ่ต้องซื้อ
แม่น
แต่ว่ามันเก่งกว่าหมู่คือเจ็ดแมันบ่พอ
แม่นเก่งกว่าหมู่คือเจ็ด
โอ้อยู่ติดหนึ่งนี่บ่บ่ได้เอามาตอนนี้ มันมาแห้งสองกับสี่กับเจ็ด
ครับ
แต่ว่าเจ็ดนี่มาคักกว่าหมู่
คักกว่าหมู่
อืม
พันเปอร์เซ็นต์เลยเจ็ด
เจ็ดนี่พันเปอร์เซ็นต์
งาน
สายวิ่งสายแล่นนี่ก็เอาไปวิ่งได้เลยตอนนี้
วิ่งไปเลย
ได้เงิน
วิ่งเจ็ดกับสี่เดี๋ยวเว้ยพ่อมีพลาด
อ่ะพอตัวเลขท้ายคลิปช่วยพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
ครับ
เพิ่นได้แคปหน้าจอ
เอาแคปหน้าจอได้บ่เด้อ
ค่ะ
ตัวเด็ดตัวนั้นผมก็ให้แล้วตัวแรกเลยตัวขีดเส้นใต้สีแดงนี่โอเคโอเคเลย
อ่ะค่ะคุณผู้ชม
มันบ่ว่ากูจักแล้วตัวให้เบิ่งครับบัดเอาคลิปหน้าจอได้ครับบัดผมจะมาบอกอีกแล้วครับบัดเด้อ คันบอกก็คือคือเก่าล่ะเน้นในหางเดียว สองหางตัวรองเท่านี้ล่ะ ซื้อสองตัวนี่มันบ่หลายดอก คันว่าตัวเดียวเขาที่ว่ามันคือคุยแท้กูล็อกมึงไว้ไป
เลขมาแต่ไสค่ะคุณสมาน บอย เอฟ ซี เพิ่นถาม
มาเลย ตลอดปีไม่เคยหลุดครับถูกทุกงวดงวดก้อนได้ศูนย์เก้างวดต่อไปเลยหกสามงวดฝากไปเลยสี่สาม
เจ็ด
ยังไม่เคยหลุดท่าน
ค่ะ
นี่ งวดงวดนี้เป็นงวดที่สี่แล้วเนาะ
งวดที่สี่
แม่น
บอกว่า
แม่น
อืม
เพราะว่างวดแรกให้ ก็ถือว่างวดแรกให้ได้สี่สามงวดที่สองหกสาม อ่างวดที่สามได้ ศูนย์เก้า
จ้า
งวดนี้ก็ว่าได้ หกโอ้เจ็ดเก้า
บ่แต่ปีใหม่มานี่เขามาแล้วอ่ะ งวดอันวันที่สองนั่น
เออ
เข้าตัวใดก็พอ
เข้าสี่สาม
บ่แม่นวันที่สองเมื่อวานนี่บ่แม่นโอ้วันที่สอง
โอ้วันที่สอง
ศูนย์เก้าบ่แม่น
ศูนย์เก้าเออ
อืม
ศูนย์เก้าก็ได้สองพัน
จ้า
ไม่ได้หลายเพราะว่า ผมมักศูนย์แปดแห้งโพด
บาดนี้ มางวดวันที่สิบหก
ครับ
สิบหกที่ผ่านมาสิบเจ็ดที่ผ่านมานั่นผันมาเข่าเจ็ดเก้าเนาะพ่อเนาะ
ครับเขาเจ็ดเก้า
แสดงว่าเริ่มปีใหม่นี่สตาร์ท
ได้ซี่แล้วครับ
ออกตัวดีอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับออกตัวดี ว่าหันพลาดเลย
ค่ะ
นี่งวดที่หาวงวดที่หาก็บ่พลาดที่เก้าวันเนาะ งวดนี้คักคักก็งวดมาหันผมเหมือนวันนี้
ค่ะ
คิดเลขแล้วมองเสียงย่ำขึ้น เออ ฝันคักฝันแนว
ฝันว่าจังไดฝันว่าจังไดล่ะพ่อ
ง่วงมองหัน ว่า เฮ้
ฝันว่าจังได
ฝันว่าได้ขาควายสู้เขากินน่ะ กินหมดขึ้น อันเมียว่าให้ก็สิว่ากันก็สิบ่บอกว่าจังได๋ติ ไปนอนอยู่ทุ่มกว่านี่ล่ะเพิ่นทันมาแต่ขายของเนี่ย
ว่าจังได ค่ะ
กับแก่มาห้องบอกเฮียนแหม ห้องที่เดียว บัดนี้ขอไม่ห้องอีกแน่ห้องแน่ก็บ่ห้อง
จ้ะ
วันเลขออก มันว่าเนาะที่แรกมันขันที่นั่นมันก็ว่าแอะ แอะมันห้องเนาะ
กับแก้น่ะ
เออมันขันมันต่อบัดเนี่ยมันต่อมันสิขันบัดมันว่าเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเก้าบาสามเที่ยวพุ่น จบเลย
มาดพ่อกับแก้จังไดคือสำคัญแท้
มาที่ เมาสู้นั่นเมียได้ยินว่าเฮ้ยพ่อใหญ่วิชาบ้าเรียกแล้วมัน
อืม
เออกับแก่ห้องไปเข้าสมองเพิ่นหมดว่าซั่น
จ้ะ
ก็เลยโอ้ยหามันบอกตัวนี้เขาปฏิว่าคือเมียกูเนาะปฏิว่ากูเป็นบ้าจังเนาะก็เลยบ่บอกว่า
ปาดกับแจ้ห้องบอกตัวใดก็พอ
ก็บอกเจ็ดเจ็ดเก้าเดียว
มันห้องจักเที่ย
สามเที่ยวพุ่น
มันห้องว่าจังไหน
ที่แรกมันก็ขันที่กันเนาะ
จ้ะ
มันก็ว่าแอะ แอะมันว่าความสิห้อง
จ้ะ
มันมันมันต่อก่อนมันว่าเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเก้าว่าสามเที่ยวพุ่น
ปาดโทษ
ข่อยยังว่าบ่แม่นกับแจ้ดอกเขาว่าเป็นเทวดามาบอกข่อย
อืม
ข่อยเลยว่ามาขออีกเด้อปู่มาห้องบอกอีกแล้วเลขออกแล้วเนาะปู่มาสีดายเด้อ
พอซื้อจ้อย
อันเมียบ่ทักบ่ท่วงก็สิซื้อหลายกว่านั้นอยู่
ขอบว่าเมียว่าเป็นบ้า
แม่น
โอ้ยเนาะ
บ่ถือจักเที่ยดอก ซุมนั้นบ่ถือ <laughs> เว้ากระช่างเขาดอกบ่ได้เป็นบ้าเด้อ บ่ได้ไปซ่าเป็นลูกเทวดาคักสิดอก
ป้าเดฟซี่ว่าอีพอคือแว่นตา คือเท่แถวว่าซั่น
<laughs>
ปะโถได้มาแต่ใส่ละอีพอแว่นตารูปหัวใจพุ่นตัวน่ะ
เออ เออมีผู้มาให้นะ
คันสีแดงแฮ่งสิเท่เนาะ
เออ เอฟ ซี มันตัดให้ตัว
ว่า
ราคาเป็น เจ็ดแปดพันมัน
เออ
ชุดหนึ่ง อันละสี่พันนะอันสายตาก็มีนี่นี่
ค่ะ
น้อยๆสายตา แคปไปเลยหน้าจอน่ะ
เอาให้เบิ่งไหมสัน
เอาเบิ่งไปเอาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ
อ่า
เอาแขนรถ ผู้ใดเข้ามาผู้นั้นได้บัดเนาะ
อ่า
โชคมันคักเด้อมื้อนี้ ออกบ้านได้เงินปุ๊บพยาวิซ่ามีผู้เอาเงินให้รถบัดเนาะ เป็นซั่นก้อนสิมันเนี่ยแต่เช้ามานี่ เออเป็นซั่น มันเฒ่าแล้วไปยังบ่ได้ดอกมิแต่ สิปล่อยโผดนี่ล่ะโผดสัตว์โผดสัตว์โลกเออ ให้คนมีศีลมีธรรมได้เงินได้ทองเออ
งวดนี้เจ็ดห้าเจ็ด
เออ
เจ็ดมาหลายหลายเจ็ดยังยังอยู่ตัวนี้
เออ ความดีหาซื้อบ่ได้หรอกครับเออนี่แหละวาดโชควาสนาอยู่กับผู้นั้นเอง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ